สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นหลักหน่วยบนสูตรที่10นะครับเป็นเลขดับนะครับผมนะครับก็เป็นเลขดับนะ แนวทาง11งวดย้อนหลังจะทำให้ดูนะครับ11งวดย้อนหลังจะทำให้ดูนะครับเป็นแนวทางนะใช้สูตรหมื่นบวกหน่วยบนหมื่นหน่วยบนหมื่นหน่วยบนบวกกันนะครับผมนี่คือสูตรที่ใช้นะครับ1ตุลานะครับ4 3เป็น7ได้7เป็นเลขดับ6 8 9 3หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับผม16ตุลา3 3เป็น6ได้6เป็นเลขดับ6 0 5 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับ1พฤศจิกนะครับ8 1เป็น9ได้9เป็นเลขดับ6 4 0 4หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มานะครับผม16พฤศจิกนะครับ04เป็น4ได้4เป็นเลขดับนะครับออก6 6 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับ วันที่1ธันวา7 1เป็น8ได้8เป็นเลขดับ6 9 9 4หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับผมวันที่16ธันวานะครับ04นะเป็น4ได้4เป็นเลขดับ6 3 0 3หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับผม วันที่30ธันวา63นะ03เป็น3ได้3เป็นเลขดับ6 6 2 8นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับ17มกรานะครับ08เป็น8ได้8เป็นเลขดับ6 3 9 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับผมวันที่1กุมภานะครับ8 53ใน3เป็นเลขดับ6 3 0 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับผมวันที่16กุมภานะครับ17เป็น8ได้8เป็นเลขดับ6 0 3หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับผมวันที่1มีนานะครับ2 3เป็น5ได้5เป็นเลขดับ6 5 3 8หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มานะครับ16มีนานะครับผม3 8เป็น11ได้1เป็นเลขดับนะครับได้1เป็นเลขดับอันนี้คือแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ